แต่เนี่ยมันเป็นวิธีสำหรับคนที่ฟิต ตัดสลับแบตอะ แต่ถ้าคุณ ไม่ฟิตหรือตัดแบบเรื่อยๆธรรมดาก็แบต2ก้อน ก็พอแล้ว เมื่อผมตัดได้ประมาณหนึ่งแล้ว ผมก็จะเอาแบต2ก้อนนี้ไปชาร์จ เป็นทุ่งแบบนี้ ตัดวนไปตัดเสร็จก็เอาแบตไปชาร์จแล้วก็มาตัดใหม่ แล้วก็แบตไปชาร์จ แล้วก็มาตัดใหม่ ตัดได้ทั้งวัน และผมไม่เชื่อหรอกว่าใครจะตัดหญ้าได้ทั้งวันแบบไม่พักเมื่อคุณนั่งพักจนหายเหนื่อยแล้วคุณก็เอาแบตก้อนใหม่มาใส่ และคนที่ชอบถามผมว่าแบตก้อนหนึ่งอ่ะใช้ได้กี่ชั่วโมงถามตัวคุณเองดีกว่าว่าคุณอ่ะเดินเล่นฮูลาฮูปเป็นชั่วโมงชั่วโมงชั่วโมงได้หรือเปล่าฮูลาฮูปอย่างเงี้ย ไปเป็นชั่วโมงอ่ะคุณทำได้ไหมผมจะมีแบต4ก้อนไว้สลับเปลี่ยนหมุนเวียน